ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องงานประจำของคุณป๊อกกันบ้างดีกว่าในตอนนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มีพิธีกรรักล้นจอ
ยากไหมคะ
ยากค่ะ ยากสำหรับรักล้นจอเนี่ยคือเราจะต้อง <coughs> เหมือนกับแขกรับเชิญที่มาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนทางบ้าน ซึ่งเราก็ต้องคอยดูแล ตรงที่ว่าบางคนตื่นกล้อง
อืม
ไม่สามารถเล่าเรื่องราวให้เราถ่ายทอดออกมาได้หมดเหมือนกับตอนที่สัมภาษณ์
ได้หมด
ทางรายการจะมีคอนเซ็ปต์อย่างหนึ่งว่า คือ ถึงแม้ว่าคุณจะ อยู่ข้างนอกคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตาม แต่ว่าคุณมาบนเวทีของเราเนี่ย คุณเป็นดารา คุณเป็น star ของเราคุณคือคนสำคัญที่สุด
อืม ของเรา
เพราะฉะนั้นต้องสวยที่สุด ต้องออกมาดูดีที่สุด แล้วก็ เน้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือไม่ใช่ว่าถามคำถามไปแล้วเนี่ย ขึ้นรถไปทะเลาะตบตีกันไม่เอา จะพูดแต่ในเรื่องที่น่ารักสนุกสนาน ดูรักกันได้ยังไง ความยากลำบากมาฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาบ้าง หรือว่ารักกันราบรื่นดีก็ดีจะโอ้ดีดีค่ะดี
ไปในทางบวกมากกว่า
happy ด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดี
ถือว่าได้เรียนรู้ประสบการณ์จากคนอื่นเยอะแยะมากมายเลยในเรื่องค่วามรักใช่ไหมคะ
ใช ค่ะ
ก็ถือเป็นประสบการณ์ให้กับตัวเองด้วยแล้วเรื่องความรักของตัวเองจริงๆอะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ราบรื่นดีค่ะ แต่ของเรานี่คือจะเป็น ไม่มีกราฟที่สูงที่สุด และไม่มีกราฟที่ต่ำสุด ของป๊อกจะ
ไปเรื่อย
ดำเนินไปอย่างราบเรียบ สม่ำเสมอไปเรื่อยๆ อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าป๊อกไม่อยากที่จะรู้สึกว่าโอ้วันนี้ดีสุดๆเลยหวานมาก แต่กับอีกวันหนึ่งเนี่ย ลงไปถึงแบบดัชนีหุ้นตกอะไรก็ไม่ไหวก็ไม่เอา
จริงๆถือว่าสองคนนี้นิสัยใกล้เคียงกันไหมคะ
ใกล้เคียงกันค่อนข้างมาก แต่ว่ามันก็มีบางอย่างในความเป็นผู้หญิงของเราที่จะมีค่อนข้างสูงคือขี้งอน
ๆอืมเนี่ยจะถามว่าใครงอนใครแล้วใครจะง้อมากที่สุดคะ
จะกระฟัดกระเฟียด ปิยธิดาค่ะปิยธิดางอนเองค่ะ
แล้วเขาง้อยังไงอะ
แล้วคุณณภัทรก็ ยิ้ม
ยิ้มคือการง้อเหรอคะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่ ไม่รู้เรื่องใส
คือไม่รู้เรื่องจริงๆหรือว่ารู้ทางเราแล้วก็เลยทำเป็นไม่รู้เรื่องไปหรือยังไง
<laughs> ไม่รู้เรื่อง คือบางที ก็ไม่รู้เรื่อง บางทีก็รู้ว่าอ๋อโอเค ยีนี่ acting ตลอด acting ประจำ <laughs> จะอยู่อย่างเงี้ยก็คือ
อ่านออกแล้ว
จะมีแบบเนี้ยเขาก็จะแบบยิ้มยิ้มก็เฉยๆ แต่ว่า ตอนช่วงที่คบกันใหม่ๆแรกๆเลยก็มีดิฉันก็ acting แต่นั้นค่อนข้างแบบไม่สะดิสะดิ้งอะไรมากมาย ก็จะแบบเฉยๆก็แบบคิดว่าเขาต้องง้อก็ยืนนิ่งไปที่บ้านเขาก็แบบ ยืนหน้าเชิดอย่างนี้เลย
ก็ไม่ลงเลยช่วงนั้น
อย่างนี้เลยอยู่ที่หน้าต่าง ดิฉันกะว่าต้องเป็นช็อตเหมือนในหนังเขาจะต้องค่อยๆเดินมาแล้วมาแตะไหล่ป๊อก อย่างนี้เลยนะดิฉันก็เชิดเชิด
แล้วยังไง
สักครู่ก็คิดว่าเขาคงแบบอาจจะนั่งคอตกอยู่เลยแต่ดิฉันก็ยังเชิดอยู่ไม่เป็นไรเหมือนในหนัง ก็อย่างเงี้ย ได้ยินเสียงกรน
อ้าว
พอเราได้ยินเสียงกรนปุ๊บ มันก็เลยขำ
ขำ <chuckles>
มันแทนที่จะโกรธต่อเลยแต่กลายเป็นว่าเอ้ยเราขำแล้วเออโอเคอะคือมันไม่มีอะไรแล้วเราจะทำให้มันเป็นเรื่องทำไม แล้วหลังจากนั้นมาก็จะมีเนี่ยงอนงอนทำเป็นงอนเนี่ยเขาก็จะหัวเราะก็จะเป็นอะไร
อืม <chuckles>
เป็นอะไรอีกแล้วก็จะอยู่อย่างเงี้ยปิยธิดาก็จะงอนเองง้อตัวเอง
สองคนนี้ใครใครโรแมนติกกว่ากันนะคะ
ป๊อกค่ะบอกได้เลยว่า
จริงเหรอ
เราเป็นคนชอบเทศกาลสำคัญ วันเกิดวันปีใหม่วาเลนไทน์วันครบรอบอย่างเงี้ยก็จะมีการ์ดแอบมีการ์ดมีของไปวาง ให้ไปเปิดเจอเองให้ไปอะไรอย่างเงี้ยจะมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยไปให้ก็จะมีให้เขาตลอดแต่ว่าพี่ตั๊กจะไม่มี เขาจะมีให้ก็คือ
อืม
อย่างช่วงที่คบกันแรกๆของขวัญที่เอามาให้จะบอกเป็นของขวัญก็ดูกระไร อุ้มพระพิฆเนศองค์นึงมาให้
อ๋อเป็นพระพิฆเนศ
อ๋อ
องค์ขนาดนี้อุ้มมาให้คือ ด้วยความรู้สึกเราว่าเอ้ยถ้าเผื่อเป็นอย่างผู้ชายคนอื่นๆที่ทั่วๆไปเงี้ยอาจจะเป็นดอกไม้เป็นอะไร
ดอกไม้ เป็นของใช้ของอะไรไป
หมอนหัวใจ อะไรสไตล์นั้นแต่นี่เธออุ้มพระพิฆเนศมาให้ดิฉัน
เขาเป็นธรรมะธรรมโม <laughs>
ดิฉันก็รู้สึกดีเอ้ยก็เลยกลายว่าเอ้ย ดีเราชอบถ้าอยู่ๆอุ้มตุ๊กตาหมูมาอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ย
อืม คงยังไงอยู่ <chuckles>
ยังไงยังไงเอ้ยคุณคงไม่ใช่เทสฉันอะไรเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกดี
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ